สวัสดีครับผมมาครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่างปุย PK Small Fast นะครับผมในคลิปนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็น คลิป รีวิวนะครับเครื่อง หรืออุปกรณ์เครื่องมือนะครับใช้สำหรับการตัดโซ่นะครับ นี่นะครับ พอดีผมไป เดินดูซื้อของซื้ออะไรนะครับแล้วก็ไปเห็นเจ้าตัวเครื่องนี้มา มันก็เห็น <coughs> ว่ามันก็ แปลกดีนะครับแล้วก็ น่าจะซื้อไว้ ใช้ติดในครัวเรือนนะครับไว้ตัดโซ่อะไรครับ นี่ฮะ เป็นตัวตัดโซ่ จักรยานและมอเตอร์ไซค์นะครับผม ก็เลย <coughs> เอา ข้อมูลนี้นะครับมา เป็นข้อมูลไว้ให้กับท่านที่สนใจ นะครับเผื่อซื้อเอามาไว้ติด ไว้ใช้กับ ครัวเรือนของบ้านท่านนะครับ บางคนอาจจะซื้อมาแล้วนะครับแต่ก็เอ๊ะใช้ยังไงวะอะไรเงี้ยครับก็คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นคำตอบของท่านได้นะครับผมหรือ <coughs> จะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับที่ <coughs> ท่านกำลังจะศึกษา จะซื้อมาไว้ใช้เองในครัวเรือนนะครับ ในคลิปนี้ก็ ผมก็เลยจัด ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับ ท่าน หลายท่านนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า <coughs> ตัวตัดโซ่ของยี่ห้อนี้นะครับผม โซมานะครับ ว่า ในตัวกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านค้าใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้ก็หลักร้อยนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ดูก็โครงสร้างอะไรต่างๆนะครับมันก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ก็เป็นเหล็กเหนียว นะครับไม่ได้เป็นเหล็กหล่อนะครับ <coughs> ชิ้นส่วนพวกนี้ก็ถอดออกได้ นะครับ ทำลาย ตรงนี้ก็ไว้ให้เราจับได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนการทำชิ้นงาน ก็โอเคอยู่นะครับถือว่าละเอียดเลยนะครับ นะครับ การทำงานของตัวอุปกรณ์นี้ก็จะมี หลักๆเลยก็จะมีอยู่ 2-3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็ <coughs> ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวประคองโซ่นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ ก็จะทำมาจากเหล็กเหนียว ก็ดูแล้วมัน หนาอยู่นะครับ น่าจะแข็งแรงดีอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองถอดมาดูนะครับ นี่ครับ เป็นเกลียว น่าจะเป็นเกลียวหุ่น เป็นเกลียวหุ่นนะครับ เกลียวค่อนข้างใหญ่เลย หนาเลยนะครับ ครับ โอ้ถอดแยกออกได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นเบ้านะครับ <coughs> เบ้าสำหรับ รองด้านล่างของโซ่นะครับ ประกอบคืนก่อนนะ ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็ เอามาลองเลย นะครับ แต่ก็พอรู้นะครับว่าวิธีการใช้มันเป็นประมาณไหนอยู่นะครับ ก็เราก็ตัดโซ่บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์นี้ตัดนะครับ ส่วนมากก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ตัด เดี๋ยวเราประกอบก่อนดีกว่า ตัวนี้อีก <coughs> อ๋อ นี่ถอดได้หมดเลยนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนอะไหล่ ตัวเข็มนะครับ <coughs> ชิ้นงานก็เป็นเหล็ก เป็นเหล็กเหนียว ครับ เป็นเหล็กเหนียวธรรมดานะครับ ก็จะเป็นรูนะครับ ไว้สำหรับใส่เข็มนะครับ ตัวภายในตัวเข็มนะครับ ก็จะ ลักษณะนี้นะครับผม มีสปริงนะครับ ประกอบก็แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ <coughs> ในตัว เขาก็จะมีแถมมาให้2ตัวนะครับ เข็มจะเท่ากันเลยนะครับ อันนี้น่าจะเอาไว้ใช้ตัด โซ่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะใหญ่ แถมมาให้นะครับ <coughs> สรุปก็คือซื้อมา1ชุดนะครับ ก็จะมีเข็มมาให้2ตัวนะครับ ประกอบก็ ง่ายๆครับ <coughs> นี่ สปริงนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน ตัวอุปกรณ์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใส่นี่เข้าไป ครับ แค่นี้เองนะครับ อีตัวน็อตตัวใหญ่นะครับผม มันจะเป็น น็อตเบอร์17นะผมว่า ใช่น็อตเบอร์17ตัวนี้จะเป็นตัวประคอง หนีบโซ่นะครับให้ติดกับ ตัวเบ้านี่นะครับก็คือเป็นตัวหนีบล็อกไว้นะครับไม่ให้โซ่ขยับนะครับ <coughs> แล้วส่วนตัวนี้ก็คือตัวดันเข็มให้สลักของโซ่เนี่ยหลุดออกไปนะครับ โดยผ่านช่อง ตัวเบ้าหลุม อีตัวนี้นะครับผ่านออกไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ <coughs> ครับโซ่นะครับตัวนี้ที่ผมเอามาทดลองนะครับก็จะเป็นโซ่ขนาด <coughs> ของมอเตอร์ไซค์นะครับขนาดเบอร์ ซูมเห็นไหม ก็อาจจะไม่เห็นนะครับเป็นเบอร์428นะครับ โอเคเอาเป็นว่าเป็นโซ่มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ <coughs> เบอร์428นะครับ เวลา ที่การใช้งานนะครับก็คลายเข็มมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็คลายตัวล็อกนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาโซ่นะครับ เทียบเข้าไปนะครับแล้วก็ให้ตัวตุ่มของโซ่นะครับ ตัวตุ่มตรงนี้นะครับ ที่เป็นตุ่มๆนะครับ ให้มันลงไปใน <coughs> ตัวเบ้ารูนี้นะครับมันจะลงได้พอดีเป๊ะเลยนะครับก็จะเป็นการตัวล็อกได้ นะครับนี่ครับให้มันลงไปปุ๊บอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นเราค่อย <coughs> หมุน เกลียวตัวใหญ่เนี่ยครับ ล็อกนะครับให้มันตรงรูนะครับ ก่อนเราก็ขยับดูหน่อยว่าให้มันเข้าเบ้านะครับตรงรู ครับ <coughs> ให้มันตรงรูนะครับ พอสนิทแล้วนะครับ ครับจากนั้นเราก็ ใช้ประแจขันนะครับขันให้พอตึงๆนะครับ เราแค่ขันให้มันล็อกให้มันอยู่เฉยๆครับไม่ให้มันพลิกไปพลิกมาแค่นั้นเองนะครับ <coughs> นี่ครับพอให้ตึงมือจากนั้นนะครับเราค่อย หมุนอีตัว ดันเข็มนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ มันจะดันง่ายนะครับถ้ามันตรงมันจะดันง่าย น็อตตัวนี้ครับต้อง <coughs> จับพอให้มันแน่นๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะขยับได้ ก็ขันเข้าไปเลยนะครับ แรงบิดในการขันอัดนะครับมันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับ ก็โอเคอยู่ขันมือเดียวขันได้นะครับใช้มือขันได้ไม่ต้องต่อด้ามไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ดันดันดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ หมุนขวานะครับ ปกติ เป็นเกียร์ปกติของ น็อตทั่วไปนะครับน็อตก็หมุนขวานะครับในการ ดันนะครับ ขันเข้านะครับหมุนขวา นี่ครับแล้วก็ตรงช่องตรงนี้ครับเราก็สามารถดูได้ว่าเดือยมันตรงหรือเปล่านะครับอันนี้ ตรงนะครับ ง่ายมากนะครับ จากนั้นเราก็ คลายตัวนี้นะครับออกมา รวมไปแล้ว นี่ครับนี่ก็จะเป็นสลักของโซ่นะครับ ใช้งานง่ายครับไม่ต้องเจียหัวนะครับ ก็จับใส่ได้เลยนะครับ เราก็คลายเอาเดือยออกนะครับ เข็มนะครับ นี่ครับ ได้ละหลุดละเราดึงออกนะครับนี่นะครับ โซ่ก็ไม่ช้ำนะครับอย่างเงี้ย ตัดง่ายนะครับ <coughs> มันไม่เหมือนกับการที่เราตอกนะครับ โดยปกติเนี่ยผมใช้ <coughs> ไขควงเนาะตอกนะครับ ตอกพวกไป ประกับโซ่นะครับออก ก่อนตอกผมก็ต้องเอาหินเจียนะครับมาเจีย หัวหมุดนี้ก่อนนะครับเพราะหัวหมุดของเขาเนี่ยมันจะบานไว้นะครับ เราก็ต้องเจียออกให้หัวหมุดนะครับยุบลงไปนะครับให้เสมอกับตัวประกับของโซ่นะครับ <coughs> จากนั้นนะครับ ผมก็จะตอกอยู่ในรถเลยในสเตอร์เลยนะครับ ก็คือโซ่เนี่ยมันจะอยู่ในร่องสเตอร์อย่างนี้นะครับ พอเราเจียหัวเสร็จปุ๊บนะครับเราเอาไขควง <coughs> ปากแบนนะครับปากแข็งๆนะครับยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับเป็นไขควงแบนตอกนะครับ ไขควงธรรมดาปากธรรมดา ไม่ได้นะครับ หัวเยินหมดครับ <laughs> พังหมดนะครับ ครับ จากนั้นเราก็มาตอกไอ้ตรงตัวประกับเนี่ยครับออกนะครับ โดยที่โซ่เนี้ยยังอยู่ในสเตอร์นะครับ สเตอร์หลังนะครับ แล้วก็ต่อมันก็จะเด้งออกนะครับ นะครับ สรุปก็คือถ้าใช้ไขควงตอกนะครับ ก็คือโซ่ใน ร่องสเตอร์นะครับ แล้วก็เจียหัว ตุ่มนี้นะครับออกนะครับ จากนั้นแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ตอกตัวประกับนี้ออกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ออกไปนะครับผม แต่อย่างนั้นนะมัน ทำให้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราเนี่ยเสียหายได้ แล้วก็โซ่ อาจจะช้ำได้นะครับ ถ้าใครตอกไม่เป็นเนี่ย ตะบี้ตะบันตอกเนี่ยช้ำนะโซ่นะครับ <coughs> แต่ถ้ามีเครื่องมือตัวเนี้ย นะครับ ราคามันก็พอๆกับไขควง ราคา ดีหน่อยละครับ ปากแข็งๆหน่อยแหละครับ แต่ความคุ้มค่ามันคุ้มค่ากว่ากันนะครับ ถ้าในกรณีที่ตัดโซ่นะครับ <coughs> ราคาหลักร้อยครับผม ซื้อไว้ติดไว้ในครัวเรือน ไว้ใช้ในครัวเรือน ได้ครับผม แต่ผมไม่ได้ขายนะ อันนี้ผมเอามา <laughs> รีวิวให้ดูกันเฉยๆนะครับ ผมไม่มีขายนะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ ก็มีขายนะครับ ไปถามซื้อเขาเลยครับ ตัวตัดโซ่นะครับ มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลาย คุณภาพมีหลากหลายนะครับ ตัวเป็นพันเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ หลักร้อยถึงพันอะไรเงี้ยครับ นะครับ แต่ของยี่ห้อตัวนี้มันก็โอเคอยู่นะ โครงสร้างอะไรแข็งแรงดี นะครับ เป็นเหล็กเหนียวนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กหล่อนะครับ นะครับ โอเคเนาะ จากการใช้ตัดโซ่นะครับ มันก็เสร็จแล้ว ใช้ง่ายด้วยครับ เวลาเราตัดโซ่เราก็ตัดอยู่ในรถเลยก็ได้ครับ ถอดบังโคลนโซ่ออก แล้วก็ต้องการตัดประมาณกี่ข้อ แล้วก็ ตัดเลยก็ได้นะครับ <laughs> แต่ถ้าจริงๆแล้วผมแนะนำว่าถอดโซ่ออกมานะครับ มาข้างนอกนะครับ โซ่มันมีสลักถอดอยู่แล้วนะครับ ถอดออกมาเป็นเส้นยาวๆแล้ว ถอดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ค่อยเอามา ตัดข้างนอกนะครับ ว่าเอาสักกี่ข้อนะครับ ก่อนตัดก็วัดก่อนนะครับ ว่าต้องตัดเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะตัด ถ้าโซ่ยืดนะ ส่วนมากมันจะตัดแค่ข้อหรือ2ข้อแค่นั้นแหละครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ จบการสาธิต รีวิวในการใช้งานของเครื่องตัวตัดโซ่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับผม ถ้าท่านใดกดไลค์กดแชร์ <coughs> ให้นี้ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ แต่ถ้ายิ่ง ท่านใดนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ก็ ยิ่งขอขอบพระคุณมาก เลยนะครับผมครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ช่างปุย PK Small Fast นะครับ ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกับคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม